เบิ่งกันในการเฮ็ดหยัง
ต้มสุกี้
สุกี้ยากี้ มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห เครื่องปรุงเขามีหยังแหน่ ใส่แล้วมีเห็ดพร้อมบ่ โอ้มีผักพร้อมเด้อพี่น้อง สุกี้เนาะง่ายๆอาหารง่ายๆ โอ้มีไข่ด้วยนะครับมีเห็ดมีลูกชิ้นโอ้ลูกชิ้นก็หน่วยใหญ่แท้ แสดงว่ามันตึง อ่านะครับ ต้มนานไปหน่อยนะมั่งลูกใหญ่เริ่มเลย
เป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs> อ่าแซ่บๆคือเก่าแล้วเนาะอาหารง่ายทำสุกี้ทำกินเองนะครับ เฮ็ดกินเองเอาใส่ผักลง อ่า ใส่ผักลงนะครับ แซ่บบ่แซ่บก็กินเถอะเฮ็ดเจ้าของอืม
แซ่บคือเก่า
นะครับ โอ้เดือดขนาดเลยพี่น้องใส่หยังลงไข่บ่ ใส่ไข่ลงพี่น้อง โอ้โห ช่างน่ากินเหลือเกิน ทำเองนี่แหละ อืม ถ้าไม่อร่อย เออก็ต้องอร่อยเพราะทำเอง คนอื่นจะไม่ไม่อร่อย
แซ่บอยู่แล้วเฮาเฮ็ดนี่ให้เจ้าของ
เพราะไม่ได้กิน <laughs> เอาแซ่บคือเก่า
พอแล้วเด้อนี่
คนอื่นไม่อร่อยเพราะไม่ได้กินนะครับเรียบร้อยนะครับ มึงเนี่ยสุกี้นะครับเราก็ไป น้ำจิ้มลงนะครับโอ้ยลูกชิ้น โอเคครับผม ไอ้กินน้ำกันเนื้อบาทเนี่ย